สวัสดีค่ะ พบกับ Beauty Body Fit by ครูเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กันที่ House of Dance ค่ะ ก็มาต่อกันนะคะในเรื่องของ Pilates and Dancing Cardio นะคะ อย่างที่บอกไปเป็นการออกกำลังกายเทรนด์ใหม่นะคะ มีการทำ Pilates นะคะ ผสมกับการเต้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับท่าที่เบลจะมาสอน สาม ท่านะคะ นั่นคือ Ballet Plié Routine นะคะ เราก็จะใช้ท่าการวอร์มของบัลเล่นะคะเข้ามานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการวอร์มของการเต้นกับพิลาทิสเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงมาก เพราะว่านักเต้นต่างๆเนี่ยเราต้องการกล้ามเนื้อที่แข็งแรงและกระชับนะคะ เราถึงจะเต้นได้ดีนะคะ จากนั้นวันนี้เรามีสเต็ป easy easy ที่มันง่ายๆและสาวๆ น่าจะชอบนะคะ นั่นคือเป็น Hip Series นะคะ Hip Series หนึ่ง และ Hip Series สอง นะคะ เป็นท่าที่เกี่ยวกับการออกสะโพกโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งสาวๆ เนี่ยสามารถ move สะโพกได้ดี กว่าหนุ่มๆ แน่นอนนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าใครอยากจะรู้จักสเต็ปในการเต้นและทำพิลาทิสนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่าบัลเล่ plié routine นะคะ ก็จะเป็นการประยุกต์ซึ่งเบลเนี่ยประยุกต์เอาท่าการวอร์มของการเต้นบัลเล่นะคะ แล้วการยืนแบบบัลเล่นั้น การยืนแบบ first position นะคะ คือการเปิดปลายเท้าออกแบบนี้นะคะ การยืนแบบนี้เนี่ยสาวๆจะต้องเกร็งก้นนะคะ นั่นก็คือคล้ายๆการขมิบก้นนั่นเองนะคะ แล้วก็พยายามโฮกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ ให้หลังเราตรงแบบนี้ แล้วเวลาที่เราย่อนะคะ plié ก็คือการย่อนะคะ เวลาที่เราย่อให้ส้นเท้าติดพื้นไว้ อย่าให้ส้นเท้ายกขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกหลังจะไม่แอ่นมาก หลังจะตรงเฉยๆ ย่อลงแบบนี้นะคะ เราก็ใช้การเปิดมือนับหนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ ทำแบบนี้สักสิบครั้งนะคะ สามเซตนะคะ ลองดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มการกระชับกล้ามเนื้อนะคะ โดยการเตะขานะคะ ไปด้านหลังแบบนี้ เป็นการฝึก balance ฝึก การทรงตัวและกล้ามเนื้อของเรา เวลาที่เราเตะนะคะ กล้ามเนื้อตรงก้นเราเนี่ย เราก็จะถูกใช้ มันจะเป็นการเกร็งตรง gluteus นะคะ แล้วก็ quadriceps ของเราด้วยนะคะ เราก็จะได้ได้ขาที่ firm สวยงามนะคะสำหรับท่านี้ ส่วนท่า Hip Series หนึ่ง และ สอง นะคะ อันนี้สาวๆหลายคนนะคะ น่าจะชอบ มันจะเป็นการฝึกการ move ในส่วนของสะโพกนะคะ เวลาที่เราทำ Hip Series เนี่ย ให้เราย่อขาลงเล็กน้อยนะคะ แบบนี้อย่างที่บอกการย่อห้าม knock knee แบบนี้นะคะ เราจะไม่ย่อขาเป็นขาเป็ดแบบนี้ไม่เอา เราจะให้เข่าไปทางด้านหน้าและอย่างเช่นเคยคือเข่าห้ามเลยปลายเท้านะคะ ให้ย่อลงเหมือนหย่อนหย่อนก้นนั่งเก้าอี้นิดๆนะคะ เวลาเราทำท่า Hip Series ให้เราฝึกตัวนิ่งๆนะคะ ขยับสะโพกไปทางขวา ไปทางซ้าย ไปข้างหน้า ไปข้างหลังนะคะ ฝึกสี่มุมนี้ก่อน ขวาซ้ายหน้าหลัง หลังจากฝึกขวาซ้ายหน้าหลังเป็นแล้ว ให้เราหมุนวนสะโพกเป็นวงกลม เป็น hip circle แบบนี้นะคะ แล้วก็วนกลับ นะคะ แล้วก็ลองทำตามจังหวะเพลงให้เร็วขึ้นนะคะ หลังจาก Hip Series หนึ่งอันนี้นะคะ ผ่านไป เราลองทำที่ยากขึ้นนะคะ ยากขึ้น Hip Series สอง ก็คือเราจะเพิ่มการทำ สะโพกอย่างเช่นการทำสะโพกเป็นเลขแปด เลขแปดแนวนอนนะคะ ลองจินตนาการว่าเราเอาสะโพกเราเนี่ยวาด เป็นเลขแปดแนวนอน หรือเหมือนเครื่องหมาย infinity นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมีการ ใช้สะโพกไปทางขวาซ้าย ขวา ซ้าย ขวาซ้าย คือใช้การยืดย่อขึ้นมาช่วย ยืด and ย่อ ยืด and ย่อ ยืด and ย่อ ยืด ย่อนะคะ ยืด ย่อ ยืด ย่อ หลังจากนั้นเราก็ลอง move สะโพกเป็นวงกลม คือครึ่งวงกลมด้านหลัง move จากขวาไปซ้าย and ซ้ายมาขวา ขวามาซ้าย ซ้ายมาขวาเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ สุดท้ายแล้วเราก็อาจจะลองขยับไปด้วยนะคะ เหมือนเดินแล้วก็ชิดวนสะโพกแล้วก็ชิดขา วนสะโพกชิดขาอะไรแบบนี้ คือหรือการก้าวขาแล้วใช้สะโพกไปด้วย เดินไปด้วย ถอยหลัง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่า Hip Series เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเวลาเต้นเข้าจังหวะแล้วมันสวยงามแบบไหนนะคะ บัลเล่ต์ plié ไปเลย
You're on the pump, make a six straight jump from SoCal. Hollywood to the slums, trying to smoke, get burnt by the California sun on the west side. East Coast, where you at? Got to New York like a net on a jet to London. To Brazil, to Quebec, like the whole damn world to respect. Bird, tell 'em laid back, slow down, put it represent. When we come to your town, tell 'em laid back, slow down, what you represent. When we come to your town, say.
เห็นไหมคะการทำพิลาทิสไปด้วยแล้วก็เป็นการเต้นสนุกๆนะคะ ก็ทำให้คุณมีสุขภาพและรูปร่างที่ดีได้นะคะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะออกกำลังกายสไตล์พิลาทิสหรืออยากจะมาเรียนเต้นกับเบลนะคะ ก็ มาได้นะคะที่ House of Dance อยู่ทองหล่อซอยสิบนะคะ หัวมุมถนนซอยสิบเลยหาไม่ยากนะคะ หรือเข้าไปรับชมคลิปการเต้นต่างๆกันก่อนได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage House of Dance ทองหล่อนะคะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท house of dance dot com หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีท่ามาฝากอีกในคราวหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ